สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของรถกระบะยกสูงแบรนด์หลักจากค่ายโตโยต้านั่นเองนะคะ วันนี้เราขอแนะนำ TOYOTA HILUX REVO Smart Cab นะคะ ตัวสูงเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆเท่านั้นนะคะ ราคาปกติหน้าร้านคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะคะ รับราคาพิเศษกันไปเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดซื้อผ่อนออกได้ทุกแบบออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ออกรถศูนย์บาทได้ค่ะ แถมฟรีประกันภัยอีก หนึ่ง ปีเต็มอีกด้วยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ มาสภาพสวยๆเลยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ Revo คันนี้เป็นโฉมใหม่จะได้กระจังหน้าแบบ Rocco มาเลย ด้านบนเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดสลับสีดำเงานะคะ ด้านล่างมีช่องสายไฟตัดหมอกให้ซ้ายขวาค่ะ ช่องสายไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะคะ เขามีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วย ในส่วนของโคมไฟหน้านะคะ ยังใสๆไร้รอยขีดข่วนใดๆ รถยังใหม่ใช้งานน้อยมากๆจริงๆค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างคันนี้เป็นรุ่นยกสูง Prerunner จากโรงงานล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ที่รัดด้วยยางโยโกฮาม่า สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด วงใหญ่ๆสี่เส้นกันไปเลยนะคะ ด้านบนมีแต่งคิ้วโป่งล้อให้นะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ ถัดมาตัวกระจกมองข้างเป็นโครเมียมที่มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ สามารถปรับเข้าออกได้แบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ มือประตูนะคะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ด้านข้างซ้ายขวาตัวรถนะคะ จะมีตกแต่งสติกเกอร์รีโวลายโคลนสาดใหญ่ๆนะคะ ก็จะทำให้รถดูเท่ดูมีอะไรมากขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีบันไดข้างซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ ในส่วนของด้านหลังมี roll bar เหล็กสีดำแข็งแรงทนทานแถมใช้งานได้จริงด้วยค่ะ แม็กไลเนอร์นะคะ มาใหม่ๆไร้ร่องรอยของการใช้งานหนักนะคะ ด้านหลังบริเวณฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ มีฝาเบรกรุ่นที่สามนะคะ ติดอยู่ตรงฝาท้ายให้ด้วยนะคะ มือเปิดท้ายเป็นโครเมียม แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีกันชนท้ายให้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้ มาดูภายในคันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้เบาะหน้าว่าใหม่แล้วเบาะหลังใหม่กว่าเพราะว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ แถมคันนี้นะคะเป็นรถวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่เพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตรงกลางก็คือมีเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะ ที่มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดฟังเพลงได้ทั่วไปเลยค่ะ กระจกหน้านะคะสามารถขึ้นลงได้แบบไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วค่ะ ตรงกลางรุ่นนี้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ปุ่ม Power Mode ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มาในระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดด้วยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ที่มีเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น สำหรับคันนี้ถือว่าสภาพดีแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ ราคานี้ได้กระบะแบรนด์หลักตัวสูงแต่งให้ครบสวยๆนะคะ ที่ไมล์วิ่งเพียง สองหมื่น เท่านั้นนะ บอกเลยว่าใครที่ตามหาแบบนี้อยู่นะคะ ต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะ แอดไลน์หาเล็กได้เลยที่ แอส ไอ ห้า สาม แปด เอ เอช ยู เอ็ม ค่ะ หรือว่าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ